สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Far Cry part ที่สิบแล้วนะผม part นี้นี่ก็จะเป็นเลเวลที่สิบแล้วที่ชื่อว่า Control นั่นเองนะครับที่แปลว่าการควบคุมนะผมก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมันเสียเวลาจาก part ที่แล้วเนี่ยวาเลรี่จะเจอปัญหานะครับเจอปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะครับเจอปัญหาเกี่ยวกับไทรเจนหรือเปล่าโอเคเราหนีทหารมาได้แล้วนะจาก part ที่แล้วนะครับผมเอ้ยน้ำโอเคเอ้ยมีศพคนด้วยศพไอ้พวกทหารนะครับมันคือตัวอะไรวะมันคือแบบเป็นนักวิจัยเหรอผมก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้ใส่ชุดกาวครับเอ้ยเอาอ๋อมีดนี่มันเจอบ่อยมากเลยมีดโอเคทางโลกแบบนี้โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจ้า what the fuck ใจเย็นครับใจเย็นออกก่อนออกก่อนอ๋อมันมันสู้กับทหารอยู่ข้างนอกเหรอเอ้ยไปได้ด้วยทางนี้โอเคสวัสดีครับหมดยังวะทหารน่ะหมดแล้วอ้าวอ้าวทหารรอดเหรอไหนวะฝั่งนี้ครับอ่ะเก็บอะไรมาวะเนี่ยสวัสดีครับผมเอาอะไรอะ <laughs> What the เอ้ยเอามีแว่นด้วยนะแล้วก็ระเบิดไอ้เจ้าติดอะไรวะเนี่ยถังแก๊สเหรอมันเป็นอะไรแล้วไอ้ทหารอีกคนหนึ่งครับผมก็ไม่รู้ว่ะสักครู่นะครับขอหาก่อนเดี๋ยวมันจะยิงหลังเราได้นะถ้าเราไม่หาซ้ายมือหรือเปล่าไม่มีนะครับเฮ้ยมันเข้าท่อได้ด้วย what the fuck ไอ้เชี่ยตกใจเลยไอ้ไอ้พวกนี้มันเข้าท่อได้ด้วยเหรอไอ้พวกเนี้ยผมเพิ่งรู้นะครับบอกเลยผมเพิ่งรู้ตั้งแต่เล่นเกม Far Cry มานี่ผมไม่รู้ว่าทหารแม่งเข้าท่อมุดท่อแบบเราได้นะครับโอ้โหเปิดโลกผมมากเลยนะครับจังหวะนี้ผมก็นึกว่ามันอยู่ตรงนู้นไว้เนี่ยอ้าวโดนอะไรวะไอร้อนเหรอไอ้เชี่ยไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเดี๋ยวตายนะครับโอเคดูเหมือนว่าเราต้องลงไปข้างล่างนะครับข้างล่างนี่แล้วก็โอ้โหแม่งเซอร์ไพรส์ผมมากอ่ะผมพูดซ้ำนะครับคือแม่งมุดท่อได้ด้วยผมคาดไม่ถึงจริงว่ะต้องว่ายปะเนี่ยไม่เคยเห็น ผมรู้แล้วมันแจกมีดเรามาทำไมเว้ยมันแจกมีดเราให้มาแบบฟันในพวกนี้นะครับฟันตะข่ายกรงพวกนี้ โอเค พยายาม save ยาไว้ save เลือดไว้ดีกว่านะครับ เอ่ออุ้ย เช็คซ้ายขวาไม่มี คือไอ้เลเวลสิบเนี่ยถ้าผมเอ้ยอ่ะ save โอเคคือถ้าผมจบ part นี้เมื่อไหร่อ่ะคือเราจะมาถึงครึ่งเกมแล้วนะครับเกมนี้มันมี ยี่สิบเลเวลนะครับ อุ้ยตรงนี้มัน แปลกๆว่ะ กด F เหรอโอเคมีคนมาวะ ไอ้เชี่ยมีคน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  ไหนอะข้างบนหัวเหรอ ข้างบนได้ปะ ไปแล้ว ข้างบนหัวเราแน่เลยว่ะผมว่านะ หรือว่าตรงนี้วะ เปิดอินฟราเรด ผมอยากจะเคลียร์มันก่อนอ่ะผมไม่อยากขึ้นไปบวกมันแบบตรงๆเลยครับ อันตราย อ้าวตรงไหนอะ โอ้โหแย่ละผมมัวแต่แบบ อะไรก็ไม่รู้ว่าผมจะตายนะครับไปละ ยาแล้วก็ไม่มีด้วยนะครับ เมื่อกี้เราไปเปิดวาล์วแก๊สเหรอวะทำให้แก๊สมันปิดทำงานนะครับไอ้ตรงที่เราโดนเผาตอนแรกอะ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ อ่าตรงไหนวะตรง มียาป่ะขอดูอีกรอบไม่มีนะผมโอเค ตรงเนี้ยมันปิดแก๊สแล้วใช่ป่ะนี่ไงครับ โอ้โหบวกกันมันมาก โอเค ปิดไฟดีวะปิดไฟปิดไฟ เปิดไฟ โอเค โอเคสองตัว กาดเลยอ่ะผมกาดเลยจังหวะนี้เดี๋ยวตายนะครับเลือดเราน้อยมาก มีอีกเหรอเสียงตีน หรือเปล่า มีเสียงเท้าด้วยอ่ะ ไม่มียาด้วยอ่ะโหจบละ ผมหายาไม่เจอว่ะครับ ภาษาจีน เดี๋ยวนะมันเสียงไออะ save เกมแล้วด้วยโอเค เลือดเราน้อยอ่ะ โอ้โหว่าแล้วครับ ว่าแล้วว่าแล้ว เสียงมันมีเสียงไทเจนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเหรอ เรามุดไปดูก็ได้ผมว่านะเรา save แล้วด้วยนะครับไม่ต้องกลัว ข้างล่างไม่มี ข้างหน้าเราก็ เสียงคนเหรอวะเสียงใครอ่ะ อ้าว อุ้ยพี่ เออ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวแล้วเลือดเรารีเหรอวะทำไมเลือดเราเพิ่มขึ้นมาวะ เพิ่มหรือเปล่าวะผมก็สับสนครับ หันค่อยๆเช็ค เปิดไฟ ค่อยๆเช็คค่อยๆเช็ค ไหนวะ นี่ไงเจอละ ผมเจอละ ตรงนี้ครับ หลังเสา มีสองตัวหรือเปล่าวะ คว้างเบิดได้ปะ อ้าวระเบิดตก อีกลูกนึง อุ้ยโอเค หนึ่งตัว มีเกาะด้วย โอ้โห เกาะสิบ เอามาทำไมก่อน ไอ้ฐานพวกนี้ ใช้ปืนเก็บเสียง เอ้ย ขึ้นได้ โอเค ขึ้นมาทำไมอะระเบิดเหรอ ก็ไปทางนี้ได้ ทางนี้ไปได้ เอ้ย เอาตก เอ้ย ชึบ โอเค ค่อยๆนะครับ แล้วก็ เฮ้ย ชึบ ขึ้นไปทำไมวะ ผมไม่เคยขึ้นมาก่อนเลยนะครับ หรือเปล่าวะ ผมก็ลืมแล้ว เอาเอาเอา แล้วขึ้นทางนี้ต่อ โอเค มีกล่องด้วยนะครับ แล้วก็มี อ้าว ดันได้ด้วย ต้องปีนปะเนี่ย ต้อง เอ้ย โห จะตกเอานะครับเนี่ย สักครู่นะ เฮ้ย โอเค อ๋อ มาเปิดวาล์วเหรอ เปิดวาล์วนี้ โอเค แล้วไงต่อ ลง เอา save เกม แล้วก็มีตีนมา ไหนวะ เสียงมันมีคนเลยอะ นี่อ่ะ มีคนมา คนก็บ้าแล้ว เหลือหนึ่งตัว เฮ้ย มันจะโดด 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 โอเค สองตัวใช่ปะ อ้าว ผมเบื่อการปีนบันไดเกมนี้มากเลยนะ แม่งปีนค่อนข้างจะงงๆ อ้าว ไอหมอนี่โดนเจาะอก ทะลุเลย ไม่บอกนี่เนี่ยก็โดนเอเลี่ยนกระซวก โอเค กลับทางเดิมนะผม ทางนี้ แล้วก็เลี้ยวขวา จำได้ว่าทางขวามันจะมีท่อให้เรามุดอีกอันหนึ่งนะครับ ไหนวะ เอ้ย มีเหรอ ไอ้ขอ และแก๊สก็ขึ้นมาด้วย แก๊สตรงนี้ ไปไม่ได้แน่เลยครับ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเลือดเราน้อย โอเค อุ้ย มาอีกแล้ว พี่ ใจเย็นสิครับ หลังมีไหมไม่มี เช็คหน้าเช็คหลัง ให้พร้อม ตายไปซะ ทริเจน โอเค ข้างหน้ามีทางออกด้วยนะครับ โอ้ย ทางไหนวะเนี่ย เปิดไฟ ไม่มีใช่ปะ แล้วเสียงใครอะ แม่งสืบแล้วครับ What the fuck หมดยังเอ่ย โอ้โห แล้วคนตายแบบสยองมาก ห้อยแบบนี้เลยนะครับผม สบายไหมครับพี่ โอเค ให้เราขึ้นทางนี้เหรอ ก็ทางนี้ โอเค ชักก่อนเลย กระสุนจะหมดนะครับ โยกไม่มีไม่มีไม่มี คือเราเปิดไฟฉายเนี่ยมันจะไม่กินแบตด้วยใช่ไหม ปิดไฟก่อนมีคนครับ Did you see something ไม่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  อ๋อดีนะเจอไอ้พวกนี้ จำไว้เลยนะครับว่าไอ้ทหารพวกนี้ที่ใส่ชุดสีส้มเนี่ยแม่งค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับยิงไม่กี่นัดก็ตายละ เอ้า what the แม่งกระตุกแล้วผมก็ตายตายไปสองรอบแล้วหรือเปล่าเรา ตายบ่อยๆอ่ะ See something เหรอ See something เหรอครับ มาดิ อย่า โอเคเปิดไฟมาแล้ว อ้าวมันยิงใครอ่ะอ้าวอ้าว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยิงทะลุยิงพีไฟเหรอไอ้พวกนี้ มันมาแล้ว โอ้โห กี่ตัวเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วเหรอโอเค มันใช้ได้ดีมากเลยอะอินฟราเรดเราครับเหมาะกับที่มืดดี อ๋อเก็บเกาะมาโอเค ขอยาหน่อยได้ไหมยานี่ยาโอเค อ๋อ nice ระเบิดมาครับ ผมขอเข้าไปดูนี่ก่อน ขอเข้าไปดูทางนี้ก่อนนะครับเผื่อมันมีทางให้เราไปต่อ อ๋อมาโผล่นี่แล้วมาโผล่ยิงแบบไอ้ทหารพวกนั้น โอเค แสดงว่าทางนี้คือทางไปต่อนะครับทางเนี่ยสีแดงเนี่ยเฮ้ยเลือดเราเต็มแล้ว save แล้วด้วยโอเค เอา เอาเปิดอะไรไงวะเนี่ย เปิดไงอะพี่อ๋อกดปุ่ม กระตกกระตักกระตุกกระติกกระตุ้งกระตุ๋ย ลงมาข้างล่างนะครับ See something หน้า มีทรอยเจนเหรออุ้ย จะมากวนกันหน่อยเลยวะอารมณ์เสียละฐานมันบน นี่อย่าตายไปดิ สู้กับทรอยเจนยังดูดีกว่าดูง่ายกว่า อ้าวแอบเหรอ คว้าหมดไปแล้ว อ่ะงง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 เอออ้าวไม่ตาย ทรอยเจนแม่งถึกว่ะไอตัวนี้ ไอตัวขออ้าวเปิดไม่ได้เหรอ มีศพทหารด้วยนะครับ จำไว้นะศพทหารมันถ้าเรืองแสงเงี้ยแสดงว่าศพแบบเพิ่งตายแต่ถ้าแบบไม่เรืองแสงแบบนั้น <laughs> คือเป็นศพที่แบบเกมมันวางไว้นะครับให้แบบฉากดูสยองเหรอ เอ้ยกดได้ด้วยเอ้ยเอา อ๋อเปิดนี่เก็บกระสุน อ๋อทางเชื่อมนะใช่ปะทางเชื่อมปะ โอ้ทางเชื่อมมีเกาะด้วย เอาเกาะมาสิบอันสิบอ่าพอยต์ แล้วก็ ข้างหน้านี้เอ้ยขวาก็ไปได้วะหรือเปล่า ขวาไปได้แล้วข้างหน้า ข้างหน้าล็อกหรือเปล่าครับ อ่ามีฟิลด้วย อุ้ยไม่ล็อกด้วยแย่แล้ว กาดเลยผมกาดเลยจังหวะนี้ เปิดอินฟราเรดแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆ มีเสียงคนเดินด้วย save แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวนะผมจำได้ตรงนี้แม่งทหารเยอะมากอุ้ย หนึ่งตัวสองตัว เยอะป่าวะหรือผมจำผิดวะผมจำได้ว่ามันเยอะอยู่นะทหารพวกเนี้ย ผมเล่นตอนเด็กๆนี่คือแบบสู้ยากมากเลยตรงเนี้ย เรามาโผล่เลยตรงนี้วะเนี่ยสักครู่นะครับโอ้โหมีทริเจนตัวนี้ด้วยไอตัวพลังงานเขียว สู้มันบ่อยมากสู้กับมันหนุกอยู่นะไอตัวนี้ <laughs> หนุกมากเลย สู้กับไอตัวพี่ยักษ์เนี่ย
Where did he go? Keep on guard.
เฮ้ยมีคนมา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 ปิดไฟเปิดอินฟราเรด มันอ้อมมาเหรอ น่าจะอ้อมมานะ
Where is he?
อ้าว มันมาแล้วยังวะหรือว่าข้างล่างวะ หูฟังผมยิ่งหลอนๆ อยู่
Where is he?
ทางนี้แน่เลยว่ะผมว่า เนี่ยทางเนี้ย อยู่เค โน่เอ้ยเชี่ยอินฟราเรดหมด
Flush him out.
รอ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 อย่ารีบอย่ารีบนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียเปรียบ
Keep on guard.
ตั้งการ์ดไว้ มาแล้วครับมาแล้วครับ ติดกำแพงเฉยโอเค ข้างหลังมีปะ ไม่มีโอเคที่เดิม แสดงว่าตรงนี้มาผมจำได้ถูกแล้วมันมีเยอะนะครับผมมันก็อ้อมมาหาเราสองตัว คือถ้าไปสู้แบบพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยสู้ไม่ได้ โอเค ก่อนละครึ่งหนึ่งแล้ว มีอีกนะผม มีอีกมีอีก มีอีกเอ้ย save โอเค
What's that noise?
เสียงอะไรวะน่ะ ไม่รู้ไม่รู้ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เรียบร้อยหนึ่งตัว อุ้ย สองตัว คว่ำหมดไปแล้ว โอเคสามตัวอีกตัวนึงเหรอนี่อีกตัวนึงอีกตัวนึง โอเคสี่ตัวโอ้โหสวยมากช็อตนี้บอกเลย ช็อตนี้สวยจริงครับเราไม่เสียเลือดเลยนะครับโอ้โหถือเป็นเรื่องที่ดีมาก เก็บเกาะมาสิบ แล้วก็เปิดไฟฉายนะครับ ชาร์จอินฟราเรดไว้เลย นี่ไง มันทดลองกับคนจริงนะครับคือตอนเนี้ยวอลเลอรี่เนี่ยไอ้ผู้หญิงอะยังไม่รู้ว่าไอ้พวกเนี้ยทดลองกับคนครับ เพิ่งรู้ตอนที่มันโทรมาตอนต้นอ่า chapter เอ้ยต้นเลเวลครับ ว่า ไม่ทดลองแค่กับสัตว์อะทดลองกับคนด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวาเลรี่เพิ่งรู้นะครับว่าทดลองกับคนโอเค
Doyle, these things are huge. What the hell are they?
ไอ้พวกนี้มันใหญ่เป็น บ้าเลย
I've heard some rumors. The mercs call them fat boys. Watch out for them. They're heavily armed.
I kind of figured that part out myself.
ระวังพวกมันไว้ไอ้ดอยลี่มันบอกนะครับ แต่เราไม่กลัวนะไอ้ตัวนี้มันสู้ง่ายอยู่ เก็บเกาะก่อนดีกว่าผมมาหาเกาะเอ้าหมดแล้วเหรอ โอเคไปต่อเลยก็ได้นะครับทาง ตรงนี้เหรอ อันนี้ทางตันเนี่ยทางแอบใช่ปะ โอเค ทางนี้เป็นทางที่เรามาตอนแรกนี่ครับมีเกาะด้วยสิบโอเคเต็มแล้ว ยาก็มีจำไว้นะว่ามียาตรงนี้ด้วยนะเกาะไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่าผมว่าหายวะเกาะ ตรงนี้ก็ เป็นเตียงของผู้ทดลอง ไอหมอนี่ พลังงานพลาสมาสีเขียวจิ้วจิ้ว พี่เบิ้มนะพี่เบิ้ม ผมจะเรียกมันว่าพี่เบิ้มแล้วกันนะ <laughs> พี่เบิ้มแบบ กรงเล็บกับพี่เบิ้มแบบปืนใหญ่นะครับเกมนี้โอเคก็หมดแล้วนะครับน่าจะไปทางอื่น โอเคจำไว้ จะได้เก็บมาอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิจะได้กลับมาเก็บยาเก็บเกาะได้นะเกาะสิบก็สำคัญนะเกมนี้เอ้ยไปได้ป่าวะ ไม่ได้โอเค ผมอาจจะเดินงงๆหน่อยนะผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วด้วยนะเกมนี้ เอ้ย save แล้วโอเคทางนี้ไปได้ปะ ไปไม่ได้ประตูพังนะครับ โอ้แด้ตรงนั้น เอ้า มันมีไทรเจนด้วยอ่ะมายิงเราทำไมวะ อะไรครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเองครับทุกคน โปรดอยู่ในความสงบ อ๋อไปเลยถังถังน้อย โอ้โหยิงมันมาก ยิงมันมาก อุ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห ไอ้เบิ้มมาพี่เบิ้มมาเรียบร้อย เฮ้ย หมดแล้วนะครับผม พี่เบิ้มมาด้วย ฉากเปิดตัวพี่เบิ้ม ฉากเปิดตัวแรกเลยที่เราจะได้สู้กับพี่เบิ้มนะครับโอ้โหสุดยอดตรงนี้ก็เป็นถังระเบิดถ้ามันยิงมาโดนเราอ่ะไอ้นี่ก็ระเบิดด้วยแล้วมันก็ระเบิดใส่เราเราก็ตายนะครับผม โอเค เก็บกระสุนมาครับ หมดยังวะไม่แอบใช่ไหมครับทุกคน
You see that?
หยุดซีแดดยังมีอีกเหรอวะ ในนี้มีครับ เฮ้ยจอด เฮ้ย โหดโหดเกินโหดเกิน เก็บเกาะก่อน ใครตายกันแน่วะ ของหมดไปแล้วไปเอาเชี่ย มันพีไฟมา ผมกลับไปเก็บของก่อน โอเค เก็บกระสุนด้วยเก็บเกาะมา เก็บยาโอเค คือเล่นเกมนี้ประมาทไม่ได้นะแม่งเกาะเต็มอยู่ดีๆโดนไม่ยิงไปไม่กี่นัดจะตายห่าแล้วผมอะ ประมาทไม่ได้เลยนะครับเกมนี้ บอกหลายรอบแล้ว เราก็ไปห้าวด้วยดิเล่นโหมดยากนะครับ Veteran นี่ขนาดยังไม่ถึง realistic นะครับเนี่ยยังแบบสู้ยากสู้เย็น โอเค กลับมาที่เดิมนะครับแล้วก็เก็บเกาะตรงนี้ด้วย โอเคสวัสดีครับ อุ้ยเก็บอะไรมาเยอะวะเนี่ย ปืนลูกซองหมดเลยนี่หว่าก็ว่าอยู่มันยิงแรงจังครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กาแฟ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมี เอ้ยเชี่ยเยอะจัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวก่อนเลย มามามา เออ โอ้โหเกือบโดนข่วน โดนข่วนทีนี่คือแบบร้องไห้เลยนะเมื่อกี้เกาะยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ ค่อยๆค่อยๆหมดยังวะ มันอยู่ด้วยกันได้ไงวะไอ้สองคนนี้ทหารกับไทรเจนหรือว่ามันขังไทรเจนไว้ข้างใน ประตูก็บั๊กด้วยนะครับ โอ้โหห้องน้ำเหรอ สวัสดีครับผม ห้องน้ำสะอาดนะครับเนี่ย ห้องน้ำโอ้พี่คนนี้เขาหลับเหรอวะ น่าจะหลับนะทำงานเหนื่อยเกิน สำรวจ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 โอเค เฮ้ยถังระเบิดค่อยยิงก็ได้มั้ง ทางเชื่อมปะวะ ทางเชื่อมโอเค โอเคทางเชื่อมนะครับตรงนี้ก็เกาะมีเกาะหมดแล้วด้วยโอเคเก็บมาอันนึงสิบ สิบ point มีเกาะเหลืออันนึงเหรอ โอเคแล้วก็ทางซ้าย ไม่มีหรือเปล่า เล่นระมัดระวังหน่อยเนี่ย kitchen ห้องครัวแล้วก็ วี ซี ด้วยนะครับคืออะไรวะ วี ซี
There you are! Screw you, buddy!
ไอ้บ้าเอ้ย อ่าตายห่าแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพ่อเบิร์ด มาแล้วพี่มันมาแล้ว พ่อเบิร์ด ตุ้ม โอ้โหแสดงว่าไอตัวขอนี่ โหดกว่าตัวเขี้ยววะแม่งถึกกว่าเยอะเลยครับไอตัวขอเอ้ยระเบิดเหลือลูกเดียว ระเบิดเหลือลูกเดียวเอง โอ้โห ใช้ระเบิดมันมากนะ chapter นี้เอ้ยเลเวลนี้ โอเคปืนอะไรวะปืนพกเหรอ โอ้โห เอาปืนพกมาสู้กับไทรเจนขนาด เอ็ม สี่ เรายังจะไม่รอดเลยโอ้โห น้ำประสาทอะไรกับปืนพกเฮ้ยประตูนี้มันประตูที่เราเข้าไม่ได้ตอนแรกนี่หว่า น่าจะใช่นะประตูมันพังอะ ลงได้ตรงนี้ลงน้ำดีกว่าครับ เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ อ้าวติด ข้างบนขึ้นได้ด้วยขึ้นข้างบนก่อน ทางเชื่อมอีกแล้วเหรอ ทางเชื่อมโอเค ทางเชื่อมเยอะจังวะเลเวลที่สิบเนี่ย ข้างบนก็ อ้าว เปิดพาเลทเลย มันสู้กับพี่เบิ้ม มาสู้กับพี่เบิ้มครับข้างล่างโอเค โอ้โหเดือดมากอีแออีแอแอแอ เอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวมันโดดขึ้นมามันโดดขึ้นมาได้ด้วยผมจำได้ตรงนี้ อ่ะอ้อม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  เสียงปืนบั๊กแล้วเหรอ ไอ้เชี่ยเกมนี้เสียงบั๊กสามรอบแล้วเกมนี้ปืนเสียงปืนบั๊ก โอ้โห พี่เบิ้ม ใจเย็นพี่ เฮ้ยโอ้โห มันเหลือแต่ไทเจนแล้วว่ะ มัน ไม่มีทหารแล้ว เสียงปืนนี่คือเสียงปืนบั๊กนะครับเนี่ย โอ้โหตายยากด้วยไอ้หมอนี่พี่เบิ้ม กิกกี้มานี่ กิกกี้ โหกิกกี้แม่งตายยากมากอ่ะโอเค หมดยังวะหมดแล้วเหลือแต่พี่เบิ้มแล้วตอนนี้ ทนเสียงปืนหน่อยนะครับเกมนี้แม่งบั๊กบ่อยมากเสียงปืนอ่ะ โอ้ยโอ้โห โอ้โหกิกกี้ยังมีอีกเหรอ อ้อมอ้อมอ้อม สู้กับบอสอยู่ครับตอนนี้ boss fight ไอ้กิกกี้เหลือตัวหนึ่งว่ะ ไอ้ขอนะครับ ไอ้ขอมานี่ อย่าโซนลูกโอ้โหยังไม่โดนด้วยปืนจะหมดแล้วครับ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะผมว่า เปลืองหวังว่า โอ้โหดูมันดิ ดูขอดิเออ พี่เบิ้มมานี่พี่เบิ้ม ตายยังวะ ตายแล้วโอ้โห กว่าจะตาย โอ้เสียงปืนดังมาก โอ้โหเก็บกระสุนมาครับกระสุน เอ็ม สี่ มันจำเป็นนะครับ จำเป็นมาก โอเค แล้วเยอะด้วยไงไทเจนอะถ้าลงมานี่แบบเราสู้ไม่ไหวนะบอกเลยต้องหนีอย่างเดียวอะ ข้างบนล่างมีเกาะอยู่ลิ้นผมเริ่มพันกันแล้วตอนนี้ พูดไม่เป็นคำนะครับ เฮ้ยปืนอะไรวะ สักครู่นะครับ เฮ้ยปืนดีปืนดี snipe ก็ดีว่ะ ทิ้งปืนลูกซองดีเปล่าวะ ทิ้ง เอ็ม โฟร์ แล้วกันนะผมเล่นปืนนี้มั่งถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะตอนนี้ข้างล่างลงได้ใช่ไหม โอเค ลงข้างล่างเหรอหรือว่าขึ้นข้างบนวะสักครู่นะ เฮ้ยขึ้นบนเหรอ โอ้โหผ่าน โอ้โหผ่านแล้วครับทุกคน ผ่านแล้วครับ สุดยอด โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งเกมแล้วนะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นเลเวลที่ สิบเอ็ด แล้ว เกมนี้มันมีทั้งหมด ยี่สิบ เลเวลนะครับ ต่อไปก็จะเป็น part สิบเอ็ด เลเวลที่ สิบเอ็ด แล้วนะผม ก็ผ่านพ้นครึ่งเกมมาได้แล้ว ก็ขอจบไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ที่ สิบเอ็ด นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม บ๊ายบาย วู้